สวัสดีค่ะวันนี้เรามาผัดผักนะคะไม่มีเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรทั้งนั้นนะคะ ผัดเห็ดนะคะเห็ดกับบรอกโคลี่นะคะแล้วก็ใส่พริกนะคะนี่นะคะ เราผัดแค่นี้เองนะคะเราจะไม่ใส่หมูวันนี้เรากินผัดผักนะคะบรอกโคลี่กับเห็ดนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะผัดเลยนะคะไอ้น้ำมันเดือดแล้วจ้ะ น้ำมันเดือดเราก็จะตักผักนี่ลงไปก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ผักให้ ไฟอ่อนนิดนึงจ้ะ นี่ค่ะ เราทุบกระเทียมเราใส่ซอสนะอย่างเดียวนะคะ ซอสเครื่องปรุงรสนะคะ ใส่รวมไปในนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว ค่ะ วันนี้เราจะไม่มีเนื้อหมูนะคะเราจะกินผัดผักนะคะ อันนี้เราใส่ซอสหอยด้วยนะคะ กินผัดผักกันบ้างเนอะหมูเหมือก็เอาไว้ก่อน หมูเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่นนะคะ นี่ค่ะ เราเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเติมในหม้อนี้นะคะมันจะมีไอ้ ซอสที่เราใส่เอาไว้เพื่อปรุงรสนะ เราจะตักลงไปเลยค่ะ มีเห็ดนะคะกับบรอกโคลี่ นี่ค่ะให้ร้อนๆก่อนค่ะ ให้ร้อนๆก่อนแต่คนทำนี่ร้อนมากเลย ใส่น้ำปลานิดเดียวนะคะ แล้วใส่ซอสหอยไปอีกค่ะ ค่ะแล้วก็ผัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะให้เขานิ่มๆอีกนิดหนึ่งเลยจ้ะ ให้ร้อนๆ ชิมแล้วรสชาติ ใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ร้อนอันนี้มีวิตามินนะคะเราไม่มีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็แล้วแต่ เรามีแต่ผัก มีบรอกโคลีกับเห็ดวันนี้เราผัดกินแบบจืดๆตักเปล่าๆกินเล่นๆก็สบายใจนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้นิ่มเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วนะคะผัดอีกนิดนึงนะคะ นี่ให้ควันขึ้นร้อนๆกลมกล่อมกลมกล่อมเนื้อนิ่มๆเห็ดนะวิตามินมากบรอกโคลีก็วิตามินมาก เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยจ้ะนะคะเราจะผัดได้แค่นี้แหละค่ะแล้วก็มาคนคนคนใหม่ นะให้เข้าเนื้อกันนะคะ ตักเลย ตักเลยนะคะนี่ค่ะตักใส่จานนี้นะคะจะไม่เห็นหรอก เลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะกินผักนะคะ ผักมีวิตามิน ใครไม่กินผักก็ จะมีโรคภัยเยอะต้องกินผักบ้าง นี่นะคะ เห็นไหมคะ อะไรจะขนาดไหนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยกมาเสิร์ฟจะไปเสิร์ฟแล้วนะคะให้ชมก่อนนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเช็ดก่อนค่ะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ติดตามกันตลอดไปนะคะไปค่ะสาธุค่ะ